สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเครปญี่ปุ่นและชานมโกโก้จากโครงการคนละครึ่งในโค้งสุดท้ายนะผม ซึ่งวันนี้นี่ผมก็ลองชิม อ่าเครปญี่ปุ่นฉบับ normalpeople หรือคนปกติเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับการชมการการกินของผมกัดไม่เลือกแล้วครับผม นี่ครับโอ้โห นี่กล้องมันจะไม่ชัดสักหน่อยครับผมแต่มันก็ ก็ถือว่าดีนะครับผม นี่ครับผม รวมกับการกินชาโกโก้ด้วยผมนี่ครับ ผมมันก็กินมาก็อร่อยดีมากเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มาดูทางด้านของนี่ครับแต่โทษทีนะผมมันมัน นี่คือการชากินชานมโกโก้ที่ถือว่าดีที่สุดนะครับผม นี่ครับเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆนะผมเพราะว่าผมก็ลองดูแล้วเนี่ยโอ้โห แบบแบบคนปกติก็ขึ้นแบบนี้นะผม ไม่รู้คน psychopath หรือคนต่อต้านสังคมบ้างนะผม นี่ครับโกโก้มาแล้วเอามาจุ่มกับเครปญี่ปุ่นนี่ครับ ทำสไตล์เหมือนไลออนฟิลแล้วผม นี่ครับผมโอ้โห อร่อยจุจุจุใจแน่นอนนะผม ไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มเติมแล้วนี่ครับโอ้โห อร่อยครับผมนี่ครับจังหวะนี้เนี่ย การกินก็ถือว่าดีมากเลยครับผมสำหรับเครปญี่ปุ่น นี่คือฉบับคน psychopath นะผม แล้วก็ปรบมือนะผม แล้วก็ยกนิ้วให้เลยครับผมและนี่คือเบื้องหลังนะผมก็คือการกินเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังการกินแล้วมาเต้นโอ้โหนี่ครับท่าแบบ เกาหลีแล้วผมนี่ครับจังหวะนี้ครับผม โอ้โห ซาลาฮิโยเลยผม กำลังเคี้ยวอยู่ครับผม แบบ no reaction แน่นอนเลยครับผมนี่ครับ ถ้าดูแล้วนี่ผมก็ มองว่าอร่อยนะผมสำหรับญี่ปุ่นกับชานมเนี่ยคุ้มค่านะผมราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทจุดกับโครงการของที่ขึ้นโค้งสุดท้ายที่หมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ นี่ครับท่ากิมมิคของผมโอ้โหนี่ครับ เต้นแบบผมเนี่ยซาลาฮิโยเลยครับนี่ครับจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ครับ แบบซาลาฮิโยจริงๆครับผม นี่ครับเต้นน่าจะลง TikTok ได้แล้วผม <laughs> นี่ครับ นี่เราผมจะลองโชว์กิน
น้ำโกโก้
ชานมให้หมดกันนะครับนะครับผม
ช่วงสุดท้ายครับ เราจะได้กินกัน
นี่แหละครับ
เยอะ
ต้นตำรับตัวจริงนะครับผม สำหรับร้านเครปญี่ปุ่นดังกล่าวนะครับผม ก็ขอบคุณมากแล้วที่ร้านนี้อร่อยมากให้เลยห้าดาวนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ดูแล้วเนี่ย โอ้โหจุใจมากครับผมไม่ต้องกินข้าวเลยครับ <laughs> นี่ครับผม หลังจากเสร็จแล้วนี่ผมก็จะไปลองทิ้งขยะที่หน้าบ้านดูนะผม นี่ครับ หน้าบ้านผม หันกล้องไปดูครับผม นี่ครับออกไปแล้วครับผม นี่คือหน้าบ้านผมนะครับ แล้วก็โบกมือลาขยะได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โห ขยะเนี่ย ต้องทิ้งหน้าบ้านนะครับเพราะว่าบ้านผมไม่มีถังขยะนะครับ